หนูว่าไม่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 รู้อ่ะ
ใช่ไหม
หนู
ไปสบายสบาย
เหมือนจะเป็นที่ประโยคบอก อ้ายมาจุดถูกกับบ่ติด
อืม
ใส่นะ
ก็มาถ่ายด้วยกัน
เรีย
อย่าบอกนะแฟนคลับกันลุ้นด้วยกันตอนนี้
ไม่รู้มันต้องเป็นโค้งๆตรงหัว
นาคีน้อยเป็นไงนาคีน้อย
เดา
นาคีน้อยยังไงคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาชุกเอาชัยให้พี่น้องหน่อยสิลูก
เออขอหน่อยนะงวดนี้
ขอหน่อยนะ
ลุงใหญ่มาเองอะไรมันก็บรรจบทุกอย่างขนาดนี้แล้วขอหน่อยนะนาคีน้อย
ขอหน่อยนะ
หนูว่าเก้าสี่ศูนย์แน่เลย
นะ
ฮะ
เก้าสี่ศูนย์หนูว่า
หรือว่าอะไรนะเก้าสี่เท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ
ศูนย์
จะถ่ายรูปยังไง
ถ่ายรูปกันหน่อย
เออถ่ายมาทุกคน หนูทำไมไม่เอานั่นมาเซลฟี่แล้วมา มาพ่ออ้วนมา
ตอนนี้รอลุ้นนะคะ
พ่อจ้ำ
เก้าสี่ศูนย์แหละก็เยอะ
ศูนย์แล้วเหรอ เอา ศูนย์จริงๆศูนย์
มายังลูกมายัง
อืม
ฮะ
ศูนย์
นั่นแม่นความแล้วตลาด
คือตัวล่อเนี่ย
มันก็เลข มันก็เป็นเหมือนเลข
เลขอะไรคะ
เก้าสี่ศูนย์ค่ะ
ห้าสี่ศูนย์
ใช่ไหม
ศูนย์จริงๆ
มาถ่ายรูปมาพ่ออ้วนมา
เออใช่ใช่
ศูนย์จริงๆนะคะ
เก้าสี่ศูนย์นะครับ
นี่นะคะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ดูชัดๆ
อาอายพูดไว้ก่อนเฮ้าให้เดาเพื่อกระเดาเส้นเลขศูนย์เก้าสี่ศูนย์
เออถูกที่ตลาด
ก็เลขทะเบียนรถไง
เออทะเบียนรถใคร
ก็ทะเบียนรถศูนย์หกสี่เหรอ ทะเบียนรถพ่อจ๋า
เออมันเป็นตัวเดียวกัน
โอเคใช่
ศูนย์หกสี่แต่ว่าเก้ากับ
เนี่ยอันนี้ศูนย์เก้าสี่
อ๋อเก้าสี่ศูนย์นะครับ
เลขเดียวกัน
อันนี้เก้าสี่ศูนย์ค่ะ
เอ้า เลขศูนย์มันหรือเลขเก้า
เลขศูนย์ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ครับ
ศูนย์มาลูกชั่วบ่
ศูนย์ชัวร์ค่ะ
อ่ามองดูนะคะ
สาธุ สาธุเดี๋ยวมา
สาธุ ไปหลุดไปหลานนี่เด้อครับ
ครับสาธุ
ถึงรางวัลที่หนึ่งที่ซื้อคอนโด
ศูนย์จริงๆค่ะ
จริงเหรอลูกเอาทำไมหนูจะเดาถูกแท้
เออหนูก็เดาถูกแท้
เออ
ยังไม่เห็นตัวเลขเลยแล้วพูด
ทำไมเห็นตัวเลขทำไมคนอื่นยังไม่เห็นเลยเห็นแต่เก้ากับสี่ทำไมหนูบอกว่าเก้าสี่ศูนย์ล่ะ
เออ
อ่า
เออ
วันนี้รวยนะคะ
โอ้ยสุขใช่เด้อพี่น้องเด้
โอ้ย
อเอา
สาธุ
พี่น้องเอ้ย คันคันคันเพิ่น เว่าซื่อๆสักขันออกตัวนี้อีหลีนี่
ครับ
พี่น้องทั่วประเทศไทยแฟนคลับต้องมาวันที่สี่แน่นอนหรอต่อไป
แมนครับมาเหมือนแท้แมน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 
แม่นบ่มาเหมือนแน่นอนเลย เออ
อ่าพอแล
เก้าสี่ศูนย์
แม่น้เด้อปู่เอ้ย
ว
อ่ะมาถ่ายรูปมาเร็วๆมันร้อนมามีโอเคเดี๋ยวค่อยจี้ใหม่มา
เออ